ดังนั้นพระพุทธเจ้าไม่เคยให้ ให้เราต้องวิ่งแสวงหาสิ่งภายนอก ธรรมะองค์ความรู้ธรรมะ นะ พระองค์บอกว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย นะธรรมะนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา ธรรมะคือพระศาสดา และพระองค์ก็บอกว่า อย่าพึ่งอะไรนะอย่าเอาอะไรเป็นที่พึ่ง เว้นแต่ตนเองและธรรมะ นะบอกพระอานนท์เลย บอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดี คือสมัยที่พระเจ้ายังอยู่ก็ดี หรือในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตาม จักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นประทีปมี